อิดาเทน jump เจ้าหนูนักซิ่งสิงภูเขา
のぼせて見える幻、すれ違い言葉なくしたいう肌。心のギザギザのナイフ、不自然に光放つタイミング。間違えちゃいけないわ、呼び戻そう消えた出来事、振り返りざま覗い出して切れないで黄色の糸、ここでもう一度固く結ぼうよ。君を取り巻く世界は忙しすぎるけど流れるよ、忘れないで。初めて胸躍らせた日、君が見渡す世界は大きすぎるけど無理じゃない。伸びるのも落ちるのも決めるのは君次第だよ。
พวกของโชได้เข้าร่วมแข่งอิเดเทน Battle Tournament ที่ซาเมจิมะงาบุจัดขึ้น โดยมีของรางวัลเป็นโกเอมเบรมจำนวน 7 ชิ้น ถ้าได้โกเอมเบรมนั้นมา ก็จะสามารถเปิดประตูที่ถูกผนึกเพื่อหาวิธีกลับสู่โลกเดิมได้ ในบล็อก B อาเธอร์และโคเอสามารถผ่านเข้าไปชิงชัยกันได้ ส่วนด้านบล็อก A จะเป็นการแข่งของโชและคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างชิโดะเคียวอิจินั่นเอง
พี่นี่ยังไงกันนะ ทำไมแพ้มาง่ายๆแบบนั้นล่ะ ไม่รู้สึกน่าสมเพชบ้างเหรอ
ถ้าเกิดฉันเป็นฝ่ายประมาทเองก็ว่าไปอย่าง แต่ผู้ชายที่ชื่ออาเธอร์นั้นนะมันไม่กระจอกเลยสักนิด
ฮะ จะมาแก้ตัวอะไรตอนนี้กันเล่า
ไม่ใช่แบบนั้นนะ และต้องดูการวิ่งนี่ซะก่อน ฉันเองยังไม่เคยเห็นการวิ่งขึ้นทางชันที่ยอดเยี่ยมขนาดนั้นที่ไหนมาก่อนเลย ถ้าประมาทแล้วก็แม้แต่โคเอก็จะพลาดท่าเหมือนกับฉันได้เหมือนกันนั่นแหละนะ
คงต้องลองสำรวจข้อมูลมันดูซะแล้วสิ
ตอนท่าไม้ตายชิโด special
เอาละค่ะ การแข่งขันรอบสุดท้ายในบล็อก A จะเป็นการขับเคี่ยวกัน ระหว่างสองยอดฝีมือทั้งคู่ นั่นก็คือยามาโตะโช และชิโดะเคียวอิจิ ใครจะเป็นผู้ที่เข้ารอบไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้กันเนี่ย และสำหรับสนามแข่งในรอบนี้คือ ป่าใหญ่อันน่าพิศวง Dark Forest ค่ะ
ได้การแล้ว นี่มันสนาม downhill ที่โชถนัดนี่ เราอาจจะได้เปรียบก็ได้นะ
ชอเข้าข้างแล้วนะชอ
อืม
เออ ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยโช
ในที่สุดก็มาถึงจนได้
ฮะ
อ๋อ
เวลาที่ฉันจะได้ตัดสินกับชิโดะยังไงเล่า ก่อนหน้านี้นะจู่ๆโคเอก็เข้ามาขัดขวางก็เลยยังแข่งขันกันไม่จบอะสิ แต่คิดว่าคราวนี้จะได้สู้กันได้อย่างเต็มที่ฉันก็ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย
แต่ว่านี่มันก็ไม่ใช่ downhill ธรรมดาหรอกนะ มีสิ่งกีดขวางตามธรรมชาติอยู่หลายจุดด้วยกัน ยังไงก็ต้องใช้เทคนิคสำหรับทางวิบากด้วยล่ะ อ๋อ งั้นก็แสดงว่าคุณชิโดะได้เปรียบกว่าอย่างนั้นเหรอฮะ ฉันก็คิดว่าน่าจะ50-50นะจ๊ะ
จะแบบนี้ก็ช่างเถอะนะ ยังไงฉันก็ต้องชนะชิโดให้ได้อยู่แล้วฮ่า
ดูจะมั่นใจมากเลยนะ
เจอชิโด
เรื่องกำลังใจน่ะดีแล้ว แต่ นายแน่ใจเลยว่าจะชนะฉันได้ ว่าไงล่ะ
แน่นอนอยู่แล้วฉันจะเอาชนะให้ดู
เสียใจด้วยนะฉันรู้วิธีแข่งของนายหมดแล้วล่ะ
เอ้ย ฉันเองน่ะก็มองเทคนิคของนายได้ทะลุหมดแล้วเหมือนกันละ
อย่างนั้นเหรอ ทั้งหมดที่นายเห็นน่ะ ยังแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้น
เฮ้ย นายจะบอกว่ายังมีอีกอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยอย่าไปสนเลยนะโชผู้ชายคนนี้นะคิดจะทำให้นายสับสนต่างหากเล่า
จะเข้ามานะ เตรียมใจไว้ได้เลยอย่า
เดี๋ยวรอก่อนสิชิโด
<laughs> รู้สึกว่าจะเกลียดนกเอามากๆเลยนะเนี่ย
ก็พี่มีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนัก
เฮ้แบบไหนเหรอ
ตอนนั้นฉันยังเด็กก็เลยจำไม่ค่อยได้นะแต่ว่าเห็นว่าพี่เคยถูกนกทำร้ายตอนเด็กๆอะสิ
เฮ้ยไม่ใช่ฉันนะ
ฉันว่าไม่ใช่เรื่องตลกนะ สนามนี้น่ะเป็นธรรมชาติดังนั้นต้องระวังนกหรือว่าสัตว์ออกมาเดินเพ่นพ่านด้วยนะ คิดหาวิธีไว้ก่อนจะดีกว่านะจ๊ะ
คิดออกแล้ว นี่เลยตากตากตากฮ่าฮ่าเจ๋งเลยใช่ไหมเล่าดูสินี่แหละท่าไม้ตายสุดยอดแค่เห็นแบบนี้เจ้าชิโดะก็คงจะกลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้วล่ะ
มันเป็นท่าไม้ตายอะไรนะตรงไหนเล่าแค่แต่งตัวเป็นไก่ไม่ใช่หรือไง
ไม่มีใครกลัวหรอกแบบนั้นน่ะ
ฮะใช้ไม่ได้เหรอ
แหงอยู่แล้วอะสิโถ
สงสัยคงจะต้องสำรวจสนามดูก่อนซะแล้วล่ะฮะ
โอ้ย
ฮะดูนั่นสิ
อะไรเหรอ เมื่อกี้นี่มันกระต่ายป่าใช่หรือเปล่า
เหมือนที่คุณยูกิบอกเลยถ้าไม่ระวังสัตว์ที่ออกมาเดินแล้วก็อันตรายแน่ๆเลยนะเนี่ย
เจ้าเอ้ย
พี่เหรอคะ
ชิโดะจู่ๆก็มาทำอะไรเนี่ยฮะ
ก็มัวแต่ยืนบื้ออยู่เองทำไมเล่า
ฮะว่าไงนะนี่เดี๋ยวก่อน เจ้านั่น คอยก่อนเถอะ อ้าว แจ๊สเซ็ต
โอ้โห
หายไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันอยู่นี่ยามาโตะโช
หยุดนะหยุด เดี๋ยวสิชิโด เจ้า โอ้ย เฮ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยเจ็บจังเอ้ยมีแต่โคลนนี่นะเฮ้ย เป็นเพราะน้ำใต้ดินสินะ
ว่าไงล่ะยามาโตะโชฉันอยู่ทางนี้
อ๋อ โอ้ย
ฉันไปก่อนละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เอ๊ะ เฮ้ยยังไงเนี่ย ไม่มีรอยยางเลยเหรอเนี่ย เจ้านั่นน่ะก็ผ่านเข้าในอุโมงค์ด้วยดีนะ แล้วผ่านออกไปได้ยังไงกันเล่า
เอ๊ะไม่มีรอยยางแต่ว่าทะลุออกจากนี่ได้งั้นเหรอ
คาเครุนายดูออกหรือเปล่า
ถึงจะเก่งแค่ไหนแต่ก็ไม่น่าที่จะไต่กำแพงขนาดนี้ไปได้นี่นะ จะใช้ bunny hop ก็ไกลเกินไปอ่ะ
สงสัยจะใช้มนต์ดำช่วยละมั้งนะฮะ
โถ่นี่ฉันกำลังเครียดจริงๆอยู่นะ
ช่วยล้อเล่นนะขอโทษเฮ้ยโถ่
พูดเล่นกันได้
อาจจะเป็นท่านั้นก็ได้นะ
เธอรู้อะไรเหรอ
รู้สึกว่าพี่จะมีเทคนิคลับเฉพาะสำหรับใช้ในการแข่งทางวิบากอยู่อะ
เทคนิคลับเฉพาะสำหรับแข่งทางวิบากเหรอ
พี่ไม่ได้ใช้มันบ่อยนักแต่ก็เคยได้ยินจากเพื่อนๆของพี่ว่ามันเป็นท่าที่เลียนแบบได้ยากมากเลยละสิ พี่คะมันเป็นท่าแบบไหนกันเหรอสอนหนูหน่อยได้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้หรอก
ทำไมอะคะ
มันจะเร็วเกินไป ถ้าเธอในตอนนี้พยายามจะใช้มาแล้วก็มีแต่จะเจ็บตัวเปล่าๆเลิกคิดซะเถอะนะ
พี่คะ สุดท้ายก็ไม่ได้สอนฉันด้วยอะ
แม้แต่มาโกโตะก็ไม่รู้ว่าเป็นท่าแบบไหนเหรอเนี่ย
ที่รู้ก็คือแค่ชื่อของมันเท่านั้นเองรู้สึกว่าจะมีชื่อเรียกว่าชิโด Special แล้วนะ
ชิโด Special ต้องทำยังไงนะถึงจะวิ่งโดยไม่ให้มีรอยยางได้นะ
กลายเป็นคนจริงตังมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
นั่นสิเพิ่งเคยเห็นโชว์เป็นแบบนี้นี่ละ
เฮ้ย จากความสูงของอุโมงค์แล้วไม่ไหวแฮะ เฮ้ยนี่ก็ไม่ใช่แฮะ เฮ้ยไม่เข้าใจเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่อยากมองเลย
เจ็บเจ็บ เจ็บแพ้เจ็บ
โช
โชว์เป็นไงบ้าง
เฮ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าวะโชระวังตัวหน่อยสิ
พรุ่งนี้จะแข่งอยู่แล้วนะ
หนวกหูนะ ชิโดน่าเป็นถึงแชมเปี้ยนการแข่งทางวิบากคิดยังไงเจ้านั่นก็เหนือกว่าเห็นเห็นเลยอ่ะ เฮ้ยแถมยังมีไอ้ท่าลับอะไรนั่นอีกด้วยอ่ะแบบนี้ฉันไม่มีทางชนะได้เลยอ่ะสิ
นี่เรื่องอย่างนั้นนะไม่ลองก็ไม่รู้หรอกนะโช
นั่นนะสิอย่าท้อแท้แบบนั้นเลยนะไม่สนก็เป็นโชว์เลยสักนิดนึงอ่ะ
อย่างพวกนายจะมาเข้าใจความรู้สึกของฉันได้ยังไงกันเล่า
เอา
เดี๋ยวก่อนสิจะไปไหนอ่ะ
ไปเช้งชอง
ยืยดูลนหลานมากเลยอะ
โช ต้องหาให้ได้สักนิดก็ยังดี ว่าชิโด special มันคืออะไรกันแน่เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยโห นั่น เฮ้ย ฮะ นั่นมันอะไรกันเนี่ย
ประกายไฟลึกลับเหรอ
ใช่แล้วแม้จะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าบางทีอาจจะเกี่ยวอะไรกับชิโด special ก็ได้นะ
ประกายไฟประกายไฟ เอ้ยมันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ
มีอะไรกันเหรอจ๊ะเด็ก
ๆคุณยูกิ
<laughs> เพราะอย่างนั้นน่ะก็เลยติดใจอยู่สินะ
ใช่ไหมล่ะครับ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะก่อนหน้าการแข่งสำคัญเขาห้ามหวั่นไหวกันรู้ไหม สิ่งสำคัญก็คือต้องเอาความฟุ้งซ่านออกไปเพื่อจะได้ดึงพลังมาใช้ได้ทั้งหมดแค่นั้นแหละวิธีที่จะเอาชนะชิโดะได้ละจ้ะ
จริงด้วยคุณยูกินี่เก่งจริงๆเลยค่ะโชก็แค่แข่งตามแบบของโชก็พอแล้วล่ะ
แข่งตามแบบของฉัน
แล้วก็ต้องอย่าลืมสิ่งที่เป็นเป้าหมายของตัวเองด้วยละจ๊ะ โชคุง เธออยากจะเป็นนักแข่ง MTB ที่เหมือนกับพ่อของเธอไม่ใช่เหรอ
นักแข่ง MTB ที่เหมือนคุณพ่อ <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณยูกิเพราะคุณยูกิแท้ๆเลยอะทำให้ผมรู้สึกสดชื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเอาละพรุ่งนี้ผมจะสู้ตายเลย
นั่นมันต้องแบบนั้นสิ
ดูท่าจะกลับมาเป็นโชว์คนเดิม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยปรับแต่งให้เต็มที่เลยแล้วกันนะจ๊ะโอเคไหม
เดี๋ยวผมถือให้เองนะครับคุณยูกิมา
เป็นคนซื่อจังเลยนะเนี่ย
นี่แหละคือนิสัยของโชเขาละ
ดีละฉันต้องชนะให้ได้เลย
Ladies and gentlemen นี่คือ Entertain Battle Tournament รอบชิงของกลุ่ม A ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำมุมน้ำเงิน นักแข่งผู้ร้อนแรงเจ้าความเร็ว ยามาโตะโช และ Idaten Bike เฟลมไคเซอร์ค่ะ ถัดไปมุมแดง ยอดฝีมือระดับหนึ่งชิโดะเคียวอิจิ และทันเดอร์เอ็มเพอเรอร์ค่ะ
คุณชิโดะค่ะเรามาเชียร์ด้วยนะคะ
ฝ่ายใดจะเป็นผู้ชนะกันแน่ ในอีกไม่ช้า การแข่งขันที่คนทั่วทั้ง X-City ตั้งตาคอยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะค่ะ
อ๋ออ๋อ ทันจนได้ อ๋อขอโทษนะครับ ขอดูหน่อยแล้วกันว่าใครจะเป็นคนที่ผ่านเข้ารอบได้กันแน่
That's it. จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ จงร้อนแรงและดุดันให้เหมือนกับใจของฉันเลย อีดัตเทน go ต้องทิ้งห่างตั้งแต่ช่วงลงทางลาดนี่ละ
โอ้ยเจ๋งไปเลยโชว์ขึ้นนำได้ก่อนแล้ว
ตรงนั้น
นี่ฝูงนก ใครจะมายอมหยุดอยู่ที่นี่กันเล่า ไปก่อนแล้วนะ ฉันผ่านไปได้แล้ว
ผ่านไปได้ก่อนแล้วล่ะยอดเลยได้นกช่วยพอดีเลยนะ
ดูซะเจ้าชิโด เอาแต่เห็นนกเป็นศัตรูก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
พอทิ้งห่างได้แล้วไปกันต่อเลย ไปปั่นแล้วปั่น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 แล้วจะปุ๊บ เอ๋ย จะอบอ้าวเฮ้ยเกือบไปแล้วไม่เล่าจะอบนี่
โอ้เกือบไป
คิดว่าทับไปแล้วซะอีก ด้วยความเร็วขนาดนั้นถ้าชนแม้แต่แมลงตัวเล็กๆมีหวังเกิดอุบัติเหตุแน่เลย สมาธิหลุดเมื่อไหร่เกมจบเมื่อนั้นทันที
สมาธิสมาธิ
ถึงอุโมงค์นั่นแล้ว
ตอนนี้ล่ะรีบๆวิ่งผ่านไปเลยโชว์
หน่อย เฮ้ย โอ้โห
จงรอคำราม Thunder Emperor จงวิ่งผ่านทะลุทุกสิ่งอย่างเฉียบคมและรวดเร็วเหมือนกับสายฟ้าเลย
โอ้ อะไรนั่นน่ะ ใช้แป้นเหยียบถลายบนท่องั้นเหรอ
ประกายไฟได้ไงที่ฉันเห็นน่ะ
นั่นน่ะเหรอชิโด special
การปีนด้วยแป้นเหยียบ แถมยังได้ความเร็วแล้วก็ระยะทางขนาดนั้นอีกไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
สมชื่อจริงๆ
เทคนิคอะไรจะขนาดนั้น
โทษทีนะการแข่งเนี่ยฉันขอละ
ฉันก็ทำได้ ย่า เอาละ เจ้าเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้จริงๆแฮะ โอ้โหไปถึงตรงนั้นแล้วเหรอเนี่ย ฮะ จงลุกโชนลุกโชนขึ้นเรมไคเซอร์
โชก็มีวิธีแข่งแบบของโชนี่นา
การแข่งแบบของฉัน
โชคุงเธออยากจะเป็นนักแข่ง MTB ที่เหมือนกับพ่อของเธอไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ฉันต้องเป็นนักแข่ง MTB ที่เหมือนกับคุณพ่อให้ได้ จะ ยา
ทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
คิดจะผ่าสนามเพื่อเข้าไปในป่าอย่างนั้นเหรอ
การหาเส้นทางวิ่งแบบนั้นน่ะมีแต่โชคุงเท่านั้นแหละที่ทำได้น่ะ
อะไรกันเนี่ย
ตามทันแล้ว
ลุยเลยลุยเลย
เฮ้ยโชวิ่งไปเลยพุ่งไปเลย
หน่อยชิโด
มาตัดสินกันยามาโตะโช
ยา ชิโด
โก้ เฟรมไคเซอร์เร็วกว่าเพียงเสี้ยววินาทีเดียวค่ะ ดังนั้นผู้ชนะคือยามาโตะโชและเฟรมไคเซอร์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ชิโด
โช สุดยอดเลยนายชนะแล้วโชยอดไปเลยนะ ยินดีด้วยนะจ๊ะ
แค่นี้ก็ได้เข้าชิงชนะเลิศแล้วนะฮู
แบบเนี้ยฉันยอมรับไม่ได้
โอ้ยอมรับไม่ได้งั้นเหรอ
ทำไมอ่ะนายชนะแล้วนะโช
ไม่อะ คนที่ชนะน่ะคือชิโดะต่างหากแล้ว
เอ๊ะ
ก่อนจะเข้าเส้นชัยฉันเห็นนะ ฮะ ถ้าตอนนั้นน่ะชิโดไม่ได้ลดความเร็วแล้วก็ฉันคงจะชนเจ้ากระรอกนั่นไปแล้ว
งั้นก็แสดงว่าพี่ทำเพื่อช่วยกระรอกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นนั่นเลยไม่ใช่การตัดสินไงเล่า ถ้าหมอนั่นไม่เบรกแล้วก็ ฝ่ายที่แพ้ก็คงจะเป็น
ไม่ใช่หรอกนายน่ะคิดผิดแล้ว ผู้ที่แข็งแกร่งกว่านะไม่ว่าจะพบกับอุปสรรคอะไรก็ตามจะต้องฟันฝ่าและเอาชนะมันให้ได้ต่างหาก
ชิโด
อันนี้ฉันฝากไว้กับนายก็แล้วกันนะ เอาชนะในรอบชิงชนะเลิศให้ได้นะ
อ่ะรับไปสิจ๊ะ
นั่นสิโชเธอชนะแล้วอย่างที่พี่บอกนั่นแหละใช่ไหมะ
เอาละค่ะ ต่อไปจะเป็นรอบตัดสินของบล็อก B แล้วนะคะ ผู้ที่จะได้ผ่านเข้าไปแข่งกับผู้ชนะของบล็อก A ยามาโตะโชจะเป็นใครกันระหว่างโคเอหรือว่าอาเธอร์ ใครจะหัวเราะหรือร้องไห้ พวกเราจะได้รู้กันแล้วค่ะ
ฉันหรือว่าอาเธอร์อย่างนั้นเหรอ <laughs> คนที่จะหัวเราะเป็นคนสุดท้ายน่ะคือฉันคนนี้ล่ะ
ในที่สุดโชก็สามารถเอาชนะชิโดะเคียวอิจิได้ แต่ในรอบสุดท้ายเขาจะต้องพบศัตรูที่แข็งแกร่งอีก สุดท้ายแล้วโชจะชนะการแข่งขันเพื่อเปิดประตูที่ถูกผนึกได้หรือไม่
君と出会ってから僕の中の何かが優しくそっと音も立てずに変わり始めた。こんなに素直になれたよ。この気持ち君に今届けるよ。君とシャララララララ手をつないでシャララララララ何があってもこの手は離さない。伝わってくるぬくもり胸の奥で感じてる。夢の中でも僕は探してる。いつでも君のことを。
ฉันคืออัศวินอาเธอร์ที่พยายามปิดบังตัวเองและต่อสู้ผ่านมาได้ รอบต่อไปจะเป็นรอบสุดท้ายของบล็อกบี ฉันจะขอต่อสู้อย่างตาต่อตาฟันต่อฟันเลย ฉันต้องชนะเลิศเพื่อทำเป้าหมายให้สำเร็จลุล่วงไปให้ได้ เพื่อท่านผู้นั้นด้วย ตอนต่อไปของอิเดเทน jump เจ้าหนูนักซิ่งสิงห์ภูเขาศึกปะทะแฮมเมอร์เฮดปะทะแอโรซิเซอร์จงบดขยี้แฮมเมอร์เฮด